กลับมาอยู่นะครับกับบันเทิงปากม้าครับในช่วงของสุขภาพนะครับเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ คงจะรู้จักเจ้าเมล็ดเจียเนี่ยบ้างแล้วนะครับนะรู้ในส่วนของสรรพคุณนะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ช่วยในเรื่องของการรักษาโรคนะครับ แล้วก็ประโยชน์ต่าง ๆ ที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นมาแล้วก็แข็งแรงนะครับ โดยเฉพาะคุณสาวๆเนี่ยนะครับชอบทานเจ้าเมล็ดตัวเนี้ยเพื่อการลดน้ำหนักนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ดีนักว่าเจ้าตัวเมล็ดเจียตัวจิ๋วเนี่ยนะฮะทานแล้วเนี่ยมีประโยชน์อะไรซ่อนอยู่บ้างนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับสำหรับบันเทิงปากม้าของเรา จึงขออาสาพาทุกคนครับมานำความรู้จักกับเจ้าเมล็ดเจียตัวจิ๋วตัวนี้ให้มากขึ้นไปอีกนะครับ เมล็ดเจียนะฮะคืออะไรมันมาจากไหนนะครับ จากหลักฐานโบราณ นะฮะพบว่าเมล็ดเจียเนี่ยเป็นพืชที่มีอายุมานานกว่า 3,500 ปีนะครับ ก่อนคริสตศักราชในทวีปอเมริกาโอ้โห
อือหือ
นานมากนะครับ
มีมาเยอะแล้วนะ
<laughs> เยอะเลยครับนะ
มันนานมาก
นี่เป็นธัญพืชโบราณเลยนะครับ ยกให้เมล็ดเจียเนี่ยเป็นตัวแทนสัญลักษณ์นะฮะแห่งความแข็งแรง และชาวแอสเท็กนะฮะแล้วก็ชาวมายันเนี่ยนิยมนำบริโภคเป็นอาหารหลักเหมือนกับธัญพืชทั่วไปเลยนะครับ เหมือนกับพวกข้าวโพดพวกถั่วอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
โดยพวกเขาเนี่ยนะครับจะนำเอาเมล็ดเจียเนี่ยมาบดรวมกันกับแป้ง คั้นเป็นน้ำมันออกมาเพื่อใช้ดื่มนะฮะหรือว่าเอาไว้ปรุงอาหาร ด้วยความเชื่อที่ว่าเมล็ดเจียเนี่ยมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยบำรุงร่างกายให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ แข็งแรงนั่นเอง
อืม
นะครับ ต่อมานะฮะในยุคของล่าอาณานิคมของสเปน ฝั่งอเมริกาใต้นะฮะก็ตกเป็นเมืองขึ้นของสเปนทำให้เมล็ดเจียเนี่ยกลายเป็นอาหารต้องห้าม
อ้าว
นะครับ โดยผู้นำสเปนในยุคนั้นครับประกาศว่าห้ามเพาะพันธุ์เมล็ดเจียอีกต่อไป มันก็เลยทำให้เมล็ดเจียเนี่ยนะครับ ค่อยๆสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ กระทั่งเข้าสู่ยุคของอเมริกาสมัยใหม่นะฮะนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้ค้นพบเจ้าพันธุ์พืชเมล็ดเจียอีกครั้งหนึ่ง จึงเกิดการค้นคว้าวิจัยถึงประโยชน์ของพืชพันธุ์ชนิดนี้ฮะและก็เริ่มมีการขยายสายพันธุ์กระทั่งนะฮะกลายมาเป็นสายพันธุ์เมล็ดเจียที่เราใช้บริโภคกันอยู่ในจนทุกวันนี้
อืม อื
นะฮะ
ม
เมล็ดเจียเนี่ยหรือว่าเม็ดแมงลักเนี่ยฮะต่างกันยังไงเพราะลักษณะเนี่ยนะครับเวลาผสมน้ำมันจะคล้ายๆกัน
หลายคนก็คงจะคิดว่าเอ๊ะเมล็ดเจียหรือว่าเมล็ดแมงลักความจริงแล้วมันก็เป็นธัญพืชคนละชนิดกัน
ใช่ไหมครับนะฮะ ครับ
แม้ว่าทั้งเมล็ดเจียแล้วก็เมล็ด แมงลักเนี่ยนะคะจะนำไปแช่น้ำแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายกัน
ฮะ
ก็ตามแต่ก็มีความต่างที่เราสามารถสังเกตได้นั่นก็คือว่าก่อนนำไปแช่น้ำเมล็ดเจียเนี่ยจะมีลักษณะรี
ฮะ อืม
มีสีน้ำตาลเทา
ครับ
มีลวดลายเล็กน้อย
โอ้โห
ส่วนเม็ดแมงลักเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะมีลักษณะรี
อืม
มีสีดำเข้มแต่ถ้าหากนำไปแช่น้ำแล้วจะพบว่าเมล็ดเจียเนี่ยจะเกิดการพองตัวลักษณะเม็ดใส
ครับ อ่า
นะคะ
ครับ
นะคะ แต่เม็ดแมงลักเนี่ยจะพองตัวในลักษณะมีเมือกสีขาว
นี่ครับซ้ายมือนี่จะเป็นเมล็ดเจีย
มาหุ้มอยู่ ใช่
ส่วนขวามือเนี่ยนะครับจะเป็นเม็ดแมงลัก นะครับนะจะมีลักษณะความแตกต่างกัน
อันนี้ ใช่ อย่างนั้นเมล็ดพวกนี้มันเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งเวลาเราไปรับประทานอะไรเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสลัดหรือว่าพวกอาหารแบบ อาหารทั่วๆไปนะปิ้งย่างต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถที่จะโรยลงไปได้นะ
ครับผม
จากข้อมูลของกระทรวงเกษตรนะฮะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเผยว่า เมล็ดเจียเนี่ยเป็นธัญพืชที่มีคุณสมบัติเป็นทั้ง superfruit นะคะแล้วก็
อืม
super seed
ครับ
อัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายได้แก่ไฟเบอร์
โอ้ตัวนี้
กรดไขมันดีชนิดโอเมก้า 3 แล้วก็โอเมก้า 6 แคลเซียม สร้าง สารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็โปรตีนนะคะซึ่งเมื่อนำเมล็ดเจียเต็มเม็ดหรือว่า ทั้งเม็ดเนี่ยนำไปบดเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วนำไปแช่นะฮะกับของเหลวอย่างเช่นน้ำผลไม้หรือว่านมเมล็ดเจียนี่ก็สามารถที่จะพองตัวขึ้นมาได้อีก12เท่าเลยทีเดียว
โอ้โห
ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับอาหารได้นอกจากนี้แล้วนะเมล็ดเจียก็ยังมีสรรพคุณทางยานะคะ เรียกได้ว่าสุด work มากๆนะคะต้องขอบอกต่อกันเลยทีเดียว
นี่
ทำให้อิ่มเร็วด้วยเนาะ
อิ่มเร็วใช่ครับ
อันนี้ก็ดีเหมือนเม็ดแมงลักอ่ะมันพองขึ้นมา สามารถช่วยอะไรเราได้บ้าง อันที่หนึ่งเลยนะคะทำให้หัวใจแข็งแรง
โอ้ดีนะ
เมล็ดเจียนี่อุดมไปด้วยกรดไขมัน ที่ดีนะคะมีโอเมก้า 3 แล้วก็โอเมก้า 6 ช่วยปรับสมดุลระบบ ไหลเวียนโลหิตในร่างกายช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและก็ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะฮะเกิดการไหลเวียนเลือดที่ดีเข้าสู่หัวใจจึงเป็นผลให้หัวใจของเรานั้นแข็งแรงขึ้น
โอ้อันนี้ดีฮะ
ส่วนอันที่สองเนี่ย ห่างไกลโรคเบาหวานประเภท 2 เมล็ดเจียนี่เป็นธัญพืชที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำนะและแต่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่สูงก็ช่วยรักษาสมดุลของน้ำตาลในเลือดได้นะจึงมีคุณสมบัติที่ช่วย ต้านโรคเบาหวานประเภท 2 ได้เลยทีเดียว
ครับ
ส่วนประโยชน์อันที่ 3 ก็คือบาดแผลหายเร็วไม่ติดเชื้อง่าย เมล็ดเจียนี่นะคะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ร่างกายจะเปลี่ยนไปเป็นสาร โพสตาแกลดินนะฮะมีฤทธิ์แก้อักเสบจึงช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด
อืม
ป้องกันการติดเชื้อของบาดแผล
ครับ
แล้วก็ช่วยในให้บาดแผลของเราเนี่ยหายเร็วไม่เรื้อรัง
อืม
ส่วนประโยชน์อันที่4เนี่ยร่างกายนะคะก็จะมีระบบเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น
ครับ
เมล็ดเจียมีไฟเบอร์มีโปรตีนแล้วก็กรดไขมันโอเมก้า 3เนี่ยสูงจึงช่วยปรับสมดุลระบบเผาผลาญพลังงานของร่างกายได้ นอกจากนี้นะคะยังบำรุงความจำ
ครับ
นะคะแล้วก็ทำให้ห่างจากโรคกระดูกพรุน
ครับ
ช่วยให้ระบบการย่อยอาหารทำงานเป็นปกติช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีเพราะว่าท้องไม่ผูก
อืม ใช่ครับ
ไม่อ้วนไม่ขาดสารอาหารอีกด้วยเฮ้ยรีบไปซื้อกินเลยทีเดียว
อืม อ่ะ ดีมากเลย
เห็นไหมครับว่าเมล็ดเจียเนี่ยนะคะหนึ่งแม้จะจิ๋วแต่มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
นะคะเพียบพร้อมไปด้วยคุณประโยชน์ซึ่งอย่างที่เราพูดไปทั้งหมดทั้งปวงนั้นอย่างที่คุณเห็นเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ดังนั้นใครที่กินเมล็ดเจียอยู่เป็นประจำ
อืม
นะฮะเราก็เชื่อว่าจะ รู้หลักในการเรียกได้ว่าบริโภคมากขึ้นนะฮะหรือว่าใครที่ยังไม่เคยลองดิฉันคิดว่านะฮะก็ควรที่จะขอไปลองซื้อหามารับประทานได้เลยรับรองคุณสุขภาพจะดีแข็งแรงมากเลยทีเดียวอ่ะ
อืม อืม